ค่ะดีดีพาคุณผู้ชมไปเปิดอาชีพพารวย ที่สามารถทำเงินเข้ากระเป๋าได้เดือนละกว่า สองแสน บาท ว่าแต่จะเป็นอาชีพอะไรต้องตามไปหาคำตอบให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่เลยนะคะดีดีพาลงใต้นะคะมาที่บ่อแสงบุญมากบทองฟาร์มค่ะพิกัดอยู่ที่หมู่ที่ห้าอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง โอ้โหเห็นกบกระโดดไปกระโดดมาแบบนี้ กบที่คุณผู้ชมเห็นก็คือ กบอเมริกันบลูฟร็อก สีเหลืองทองนะคะตัวใหญ่ๆแน่นๆน้ำหนักดีตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศโอ้โหตัวใหญ่จริงๆคุณผู้ชมคะ เราไปเจอคุณชวลิตวรรณบวรนะคะเป็นเจ้าของฟาร์มเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาได้เพาะเลี้ยงกบอเมริกันบลูฟร็อกไว้ สิบแปด บ่อนะคะเพื่อส่งออกกบเนื้อไปยังทั่วประเทศรวมถึงต่างประเทศก็คือมีออเดอร์จากประเทศมาเลเซียด้วยตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะสามารถทำรายได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทต่อเดือนโอ้โหรายได้ดีมากๆโอ้โหนี่กบตัวใหญ่มากคุณผู้ชมคุณชวลิตนี่นะคะเล่าให้เราฟังด้วยนะคะว่า ตัวเองเนี่ยเรียนจบด้านการประมงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตจากนั้นก็หันมาเปิดฟาร์มเลี้ยงกบอเมริกันบูลฟร็อกได้สามปีแล้วค่ะ ซึ่งเจ้ากบอเมริกันบูลฟร็อกเป็นกบลูกผสมกบนาทำให้ตัวใหญ่เลยนะน้ำหนักดีเนื้อแน่นแล้วก็จะมีลวดลายสีสันสวยงามด้วย ส่วนการเลี้ยงอะค่ะก็เหมือนกับกบทั่วไปเลยคุณผู้ชมดูแลไม่ยากนะคะโอ้โหส่วนราคาขายค่ะถ้าเป็นลูกกบสี่สิบห้าวันนะคะเขาขายตัวละสองบาทห้าสิบสตางค์แต่ว่าถ้าเป็นกบเนื้อสี่เดือนครึ่งน้ำหนัก แปดถึงสิบสอง กรัมเขาขายกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทที่ผ่านมาค่ะตลาดจากประเทศมาเลเซียนี้นะคะสั่งเข้ามาครั้งละเยอะมากๆสั่งมาครั้งละสามตันหรือ สามพัน กิโลกรัมค่ะจนกบที่เลี้ยงไว้นะคะต้องบอกว่าโตแทบไม่ทันขายกันเลยทีเดียว โดยคุณชวลิตนะคะเขาก็บอกว่าเขาได้มองหาสมาชิกกลุ่มด้วยนะคะตอนนี้เพื่อที่จะเร่งขยายฟาร์มเลี้ยงกบแบบครบวงจรทั้งเพาะลูกกบขุนกบเนื้อแล้วก็นำไปแปรรูปด้วยนะคะเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะคะที่ตอนนี้ผลตอบรับดีเกินคาดจริงๆค่ะ เห็นแบบนี้แล้วถ้าใครสนใจนะคะต้องการที่จะเลี้ยงกบอเมริกันบลูฟร็อกต่อยอดเป็นอาชีพนี้นะคะติดต่อได้เลยนะคะที่บ่อแสงบุญมากบทองฟาร์มค่ะเน้นย้ำพิกัดอีกครั้งพิกัดอยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะทางทีมงานของเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้บนหน้าจอแล้วนะคะใครต้องการเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเลี้ยงจริงๆจังๆนะคะโทรไปถามได้นะคะว่าทำอย่างไรทำไมรายได้ถึงดีขนาดนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้รายได้มากกว่า สองแสน บาทต่อเดือนเน้นย้ำตรงนี้ฟังไม่ผิดจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ